สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพาเด็กน้อย15 ปีนะครับมาแข่งที่โรงเรียนประชารัฐนะครับ เดี๋ยวว่าเมืองบรรยากาศนะวันนี้แข่งเสร็จละ นะครับแข่งเสร็จเพิ่งชนะนะชนะโรงเรียนขอนแก่นพัฒนา พัฒนาการนะครับ นะเดี๋ยว มาเมืองบรรยากาศนะนี่คือบรรยากาศครอบครัวของ FC มหาสารคามมาบอกเข้านะครับนะวันนี้ยกครัวมาอยู่โรงเรียนนะครับ นะนี่เมืองบรรยากาศ นะแม่ย่ายเลยกับผู้ปกครองนะครับ
เอาไก่เอานั่น
นี่นะครับ
ใส่จาน
นี่ส้มตำครับส้มตำ
ไก่เขามีอยู่ฝา
นะอาหารหลักนะนี่ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวต้องสองกองแง่ นี่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะเพิ่งแข่งเสร็จเดี๋ยวตำหุ้ง กินกัน นะครับ นี่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับของ FC มหาสารคามของเข้านะครับแบบครอบครัวนะครับนี่ผู้ปกครอง แม่ย่ายแล้วก็ แม่ติ๊กนะฮะ แล้วก็เด็กๆนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับนะเดี๋ยวมาเมือง ตอนกินนะครับตอนกินเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาสัมผัสนะหลังเกมนะครับไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยมา นี่มาเดี๋ยวเขามาสัมผัส man of the match นะครับเป็นผู้เล่นนะครับ แล้วก็ไปเซฟจุดโทษนะสองลูกนะครับ นะ นี่ครับเอาอีกทีนะเอา เดี๋ยว คุยกับ ผู้ปกครองนะครับแฟนคลับนะครับอันนี้เป็นยังไงนะขอบคุณ
ก็รู้สึกดีใจครับก็ เอารอบที่แล้วครับก็ขอให้ พ่อกับแม่ครับ ทุกคนที่รับเบิ่งอยู่ก็ ขอให้ส่งมาเชียร์พวกผมนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ ขอบคุณครับนี่
จะไปดวงดาวที่ไกลสุดปลายฟ้า ไปดวงจันทร์ที่ล่องลอยบนนภาไปเป็นคนที่สูงจนเกินกว่าคำที่ใครเขานินทาจะไป